สบายดีทุกคน Hi สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาล่องเรือนะทุกคนล่องเรือด่วนเจ้าพระยาเนาะในราคา 30 บาทเนาะบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มวิวหลักล้าน และก็บ่เสียใจแน่นอนที่เสียแบบ 30 บาทนะทุกคนคุ้มดีๆอยากให้ทุกคนลองมานั่งเบิ่งเนาะ สุดยอดเลยทุกคน อันนี้เป็นท่าเรือวัดอรุณนะทุกคน โอ้ สวยงามมวก อ๋อ คนอยู่ในวัดอรุณเต็มเลยนะ สุดยอด โอ้ วัดอรุณ ท่าเรือวัดอรุณ สุดยอดเลย เอาจังหวะหลอด สะพานพุทธเนาะทุกคน โอ้วิวสุดยอดเลยทุกคน อันนั้นก็เป็นตึกไอคอนสยามเนาะซึ่งจะเป็นท่าเรือที่บาสตีจะลงเนาะ วิวนี่สุดยอดเลย แบบมีแต่ต่างชาติ สุดยอดเลย
ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือรับส่งไอคอนสยาม และรถไฟฟ้า BTS สายสีทอง ได้ที่ท่าเรือไอคอนสยาม Change here for ICONSIAM Shuttle Boat and BTS Gold Line.
มื้อนี้อาจจะแบบว่า ฟ้าครึ้มเนาะทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้ แนมบ่เห็นแบบชัดเจนเท่าที่ควรเนาะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาส มื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวชาตรีสิมานั่งช่วงแบบ แดดแจ้งๆเลยเนาะ ถ้าเป็นกลางคืนไปเลยก็งามอยู่เดะ โอ้ ไอคอนสยามนี่บ่ ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย ท่าเรือไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam Icon Siam. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
อ๋อ ทุกคน นี่บ่แลนด์มาร์คระดับโลก สุดยอดอีหลี ไป เตรียมตัวลง ปาดโท้ คนรอลง คนรอลงทุกคน คนโคตรหลายเลย ไป ลง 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 โอเคทุกคน กะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ่าวชาตรีขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นภาพอินเสิร์ตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย